สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยเวลาไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงานเนี่ย HR จะมีเอกสารอยู่ชิ้นหนึ่งให้เราติ๊กว่าเอาเงินเนี่ยเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยไอเราก็อยากได้งานเนี่ยก็ไม่เคยสนใจติ๊กติ๊กติ๊กผ่านๆไปเพื่อจะได้งานเร็วๆแต่พอถึงเงินเดือนออกหักไปตั้งหลายพันบาท
เอา โอ้โหโดนหัก
ใช่
ได้ไม่เต็มว่างั้น
ได้ไม่เต็มก็เลยว่ามันคืออะไรแล้วมันไปอยู่ที่ไหนคุณบีเข้าใจไหมครับ
ผมบอกเลยว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เขาทำการหักเราทุกเดือนนั่นคือขุมทรัพย์ของมนุษย์เงินเดือนอย่างเราครับ
ว้าขนาดนั้น
ต้องบอกว่าแต่ละบริษัทเนี่ยบางบริษัทไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund นะ
ไม่มี
Provident Fund เนี่ยถือว่าเป็นขุมทรัพย์สำคัญของมนุษย์เงินเดือนที่จะทำให้ตอนเราเกษียณนั้นเราสามารถมีเงินล้านได้แบบไม่ยากเลย
อืม เฮ้ย
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพครับมันจะเป็นเงินสมทบแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน
สองส่วน
เป็นส่วนของเรา
ของเราเอง
ถูกหักเอาไว้ในทุกๆเดือนสมมุติว่าเรามีเงินเดือน 10,000 บาทถูกหัก
อืม
Provident Fund ไว้ที่ 10% ก็คือ 1,000 ใช่ไหม
1,000เอาไปแล้ว 1,000
เราเอาเก็บหยอดในกระปุกไว้ 1,000 บาทหลังจากนั้นนายจ้างพี่เอกเป็นนายจ้างของผมพี่เอกก็จะสมทบเข้ามาอีก
กระปุกของเราเอง 1,000 อ่า
1,000 บาท
อ่า
เท่ากับว่าในเดือนนั้นนะเราจะเก็บเงินเอาไว้ 2,000 บาทซึ่งปกติแล้วพวก
อ่า
Provident Fund ต่างๆก็จะสามารถเก็บได้ตั้งแต่ 2 จนถึง 15% อันนี้ก็แล้วแต่บริษัท
แล้วแต่บริษัทไปแล้วอย่างนี้ถ้าเราฝากเงินใน Provident Fund แล้วเราได้ประโยชน์อะไรจากมันบ้างเนี่ย
ประโยชน์อย่างแรกนะครับเขาเรียกว่าพี่เอกเคยเล่นแชร์ไหมเล่นแชร์เนี่ยไม่ถูกกฎหมายหรอกนะแต่ว่าเรามักจะสามารถสะสมเงินได้เหตุผลเพราะว่ามีคนมาบังคับเรา
ใช่ อ่า แล้วก็มา อ่า
อันนี้ก็เช่นเดียวกันเขาเรียกว่าหักหน้าซองออกไปเลยถ้าเกิดว่าเงินเดือนมา
อ๋อ
10,000 หักไปก่อนเลย 1,000 วินัยมันเกิดขึ้นจากการหักอัตโนมัตินี่แหละ
มีออมแน่ๆล่ะ อืม เอาไปเลยหน้าสอง
ข้อที่2ครับประโยชน์ของมันก็คือการมีมืออาชีพมาบริหารจัดการกองทุนนี้ให้
อ๋อเพราะมันเรียกว่ากองทุนใช่ไหม
คือเรา ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็แค่เอาเงินหักเข้าไปใช่ไหมแล้วก็จะมีผู้จัดการกองทุนก็เรียกว่าเป็นบลจ.นี่แหละมาทำการดูแล
อืม อ่า
portfolio ของเราให้เราก็หวังผลงอกเงยได้ในอนาคตได้ข้อที่3ครับมีโอกาสได้ผลตอบแทนจากการลงทุน
ครับ
ตะกี้อย่างที่บอกไปว่าตัวเงินเราสะสมเอาไว้เนาะ
อ่า
ผมจ่ายไว้ 1,000 บริษัทจ่ายไว้
อ่า
1,000 อันนี้แต่ละเดือนเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆเดือนทุกๆเดือนแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมันได้กำไรขึ้นมา
เรื่อยๆอืม เติบโตขึ้น
เราก็จะได้ผลตอบแทนขึ้นมาเช่นได้ผลตอบแทนสักปีละ 10% เฉลี่ยแล้วตลอดปีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเงินที่มหาศาลขึ้นมาอย่างมี1ล้านก็จะได้
อืม ประมาณนั้น
100,000 นะคิดดูง่ายๆแล้วก็ประโยชน์ข้อที่4อันนี้สำคัญนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราก็คือผลประโยชน์ทางภาษีนั่นเองเพราะว่าตัวเงินที่เราทำการหักสมทบไว้ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยจะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ทั้งหมดเลย
ใน อ๋อในแต่เดือนที่เราจ่ายไปเขาไปลดหย่อนได้
ถูกต้อง
ก็ไม่ได้ว่าเสียอย่างเดียวอ่า
ในปลายปีเนี่ยเวลาใบที่มาเนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ข้างล่างว่าเราจ่ายเงินไปกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเท่าไหร่แล้วก็เอาตัวเลขตรงนี้เนี่ยนำไปลดหย่อนภาษี
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากจะ
อ๋อ
มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไปแล้วถอนตัวออกมาจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยทำได้นะแต่ไอ้ผลประโยชน์ทางภาษีทั้งหมดเนี่ยเราต้องคืนรัฐให้หมดนะเช่นผลประโยชน์เราเคยได้รับผลประโยชน์ทางการคืนภาษีสัก
อืม อ่า อืม
40,000 บาทสมมุติเราก็ต้องไอ้คืนละ
อ่า
40,000 บาทเนี่ยเราก็ทบกับพวกค่าปรับด้วยอันนี้ก็ต้องคิดดูดีๆนะแต่ว่าอย่างแน่นอนนะครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเป็นประโยชน์เป็นขุมทรัพย์สำคัญของมนุษย์เงินเดือนบอกเลยว่าหักยิ่งเยอะยิ่งดีนะ
ก็คืนเข้าไปเพราะเราได้ไปแล้ว อืม อ่า ดีพูดถึงการข้อดีของมันแล้ววิธีการจัดการมันก็มีนะแต่จะไปอย่างไรติดตามต่อได้ในตอนหน้าครับ